ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังประสบปัญหาด้านสุขภาพเช่น นอนไม่หลับ ปวดข้อปวดกระดูก ชาตามแขนตามขา ความดันโลหิตไม่คงที่หรือเดินลำบากค่ะ ปัจจุบันนะคะ คนไทยให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่สามารถปรับปรุงสุขภาพของผู้สูงอายุได้อย่างครอบคลุม และมีประสิทธิภาพ ซึ่งปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมเมื่อเร็วๆนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Halyn Canxi นั่นเอง นมโภชนาการครบวงจรสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะนะคะ คุณสมบัติพิเศษของ Halyn Canxi อยู่ที่สูตรลับเฉพาะนะคะ ที่ผสมผสาน สี่ ส่วนผสมอันทรงคุณค่าได้แก่ ได้แก่แคลเซียมจากธรรมชาติ อัลความีน เอฟ จากสาหร่ายทะเลสีแดงที่ช่วยทำให้ร่างกายนะคะ มีความสมดุลยิ่งขึ้นค่ะ สอง ซุปเปอร์คอลลาเจน ที่โดดเด่นซึ่งรองรับการฟื้นฟูและฟื้นฟูกระดูกข้ออ่อน นมถั่วเหลืองนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ช่วยเพิ่มความต้านทาน เพิ่มการดูดซึม และสนับสนุนระบบย่อยอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และ สาม สารออกฤทธิ์ไซโตเฟน จากถั่วเหลืองซึ่งช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ลดความเครียดและความเหนื่อยล้าลง นอกจากนี้ Halyn Canxi ยังมีสูตร ซี ซี ที สำหรับฟื้นฟูกระดูกและข้อ รวมถึงวิตามินและสารอาหารจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ชนิดเลย ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเสริมโภชนาการที่เพียงพอ แต่ยังช่วยปรับปรุงให้สุขภาพโดยรวมของเราดีขึ้นอีกด้วย ผู้สูงอายุหลายพันคนในประเทศไทยใช้ Halyn Canxi และเห็นการเปลี่ยนแปลงในสุขภาพของตนอย่างเห็นได้ชัด ให้ Halyn Canxi เป็นเพื่อนที่เชื่อถือได้ ช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตที่ยืนยาว สุขภาพดีและมีความสุขในทุกๆวัน ฟังรายงานด้านล่างเพื่อทำความเข้าใจถึงประสิทธิผลและผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ